AI เล่าเรื่องมหาภารตะ ตอนที่ 69 อาวุธวิเศษ นาม ปาศปัต
การแยกตัวออกไปของอรชุนเริ่มต้นขึ้น หลังจากที่อรชุนลำลา พี่น้อง พระนางธราปที และพราหมณ์เทามยะ รวมทั้งบรรดานักพรตฤาษีในป่ากามยกะ และเริ่มเดินทางขึ้นบริเวณตอนเหนือ อรชุนเริ่มต้นเดินทางด้วยการข้ามภูเขาคันธมาศอรชุนอยากเห็นภูเขาศักดิ์สิทธิ์ลูกนี้ก็สุขใจ เพราะเหมือนกับได้พบเพื่อนเก่า ได้ทักทายคนรู้จักมักคุ้นที่จากกันไปนาน อรชุนข้ามภูเขาคันธมาศซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเทือกเขาหิมวัน และเดินทางไปถึงยอดเขา ก่อนจะทะลุเข้าไปสู่เขตของนครอินทรขีล
ณที่อันเงียบสงบแห่งนั้นเอง ที่อรชุนตกลงปลงใจจะบำเพ็ญตบะ แน่นอนไม่ได้มีอรชุนเพียงคนเดียว แต่ยังมีนักพรตฤาษีจำนวนไม่น้อยที่พำนักอาศัยในพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ดังกล่าวด้วย บรรดานักพรตฤาษีที่ไม่รู้จักหนุ่มน้อยคนนี้ ต่างก็ถามไถ่ว่า เจ้าเป็นใคร มาจากไหน และทำไมถึงดั้นด้นมาถึงดินแดนที่เงียบเหงา ท่านผู้ประเสริฐ สถานที่แห่งนี้ยากนักที่คนธรรมดาสามัญจะมาถึงได้ ฤาษีที่มาพบพูดคุยกับอรชุนก็คือพระอินทร์ที่แปลงร่างกาย เมื่ออรชุนรู้ว่าเป็นพระอินทร์ก็รีบก้มกราบแทบเท้าทำความเคารพ และเล่าให้ฟังถึงเรื่องที่ฤาษีวยาสมา ปรากฏตัวพร้อมกับคำแนะนำให้ตนเดินทางมายังสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ ก็เพื่อเสาะแสวงหาของเพียงสิ่งเดียว นั่นก็คือความเชี่ยวชาญคล่องแคล่วในการใช้อาวุธวิเศษของเทพบนสวรรค์ และได้มาไว้ในการครอบครอง ข้าคิดอยู่เรื่องเดียวเท่านั้น นั่นก็คือสงครามระหว่างพวกข้ากับพวกเการพกกำลังจะเกิดขึ้นในไม่ช้า พวกเราพี่น้องป่านทบต้องเตรียมตัวให้พร้อมสับ ข้าแต่เทพผู้ยิ่งใหญ่ ท่านเคยรับปากข้าไว้ว่า ท่านจะมอบอัสตระที่ท่านมีทั้งหมดให้ข้าเมื่อถึงเวลาเหมาะควร ท่านคิดว่าบัดนี้ถึงเวลาที่ท่านเคยกล่าวเอาไว้เมื่อหลายปีก่อนหรือยัง ขณะนี้ใกล้เวลาที่พวกเราป่านทบจะต้องล้างแค้นสิ่งที่เจ้าคนชั่วทุรโยธนกระทำต่อเรา ข้าอยากให้ท่านช่วยข้าในการนี้ด้วย พระอินทร์กล่าวว่า เรื่องนี้เจ้าอย่าได้ทุกข์ใจไปเลยอรชุนลูกรักของข้า ข้าจะให้อัสตระทั้งหมดที่อยู่ในการครอบครองของข้า แต่เจ้าจะต้องบำเพ็ญตบะที่นี่เพื่อแสดงความเคารพต่อองค์พระสังกร จะได้ประทานปาปัดอันเป็นของวิเศษให้กับเจ้า เมื่อได้รับคำแนะนำจากพระอินทร์แล้ว อรชุนก็มุ่งมั่นปฏิบัติการตามภารกิจดังกล่าว โดยมีความตั้งใจอันแน่วแน่ที่จะทำเพียงเรื่องเดียวเท่านั้น นั่นก็คือทำอย่างไรให้พระสังกรมาปรากฏตัวต่อหน้าให้ได้ นับแต่นั้นเป็นต้นมา อรชุนก็เริ่มต้นบำเพ็ญตบะอย่างยิ่งยวด จนเรียกว่าลืมโลกที่อยู่รอบๆตัวไปจนหมดสิ้น อรชุนนั่งบำเพ็ญตบะอยู่ตรงที่แห่งนั้น นั่งอยู่อย่างเดียวเป็นเวลานาน จนไม่รู้ว่านานแค่ไหน อรชุนเริ่มอดอาหารอย่างยิ่งยวด แม้แต่อะไรที่จำเป็นน้อยนิด อรชุนก็งดเพื่อการนี้ การบำเพ็ญตบะของอรชุนอย่างเข้มข้นนั้น ไม่รอดพ้นจากสายตาของพระสังกร พระองค์รู้ความต้องการในใจของอรชุนมาโดยตลอด และเมื่อเวลาผ่านไปได้ โดยเห็นความตั้งใจของอรชุน พระองค์ก็คิดว่าถึงเวลาแล้วที่จะต้องมาปรากฏตัวและประทานพรให้ตามที่อรชุนทุ่มเทเพื่อการนี้ แต่ไม่ใช่ว่าเรื่องจะดำเนินไปแบบตรงไปตรงมา ในการปรากฏตัวต่ออรชุนของพระสังกรครั้งนี้ พระองค์แปลงร่างเป็นนายพรานป่าล่าสัตว์ ส่วนพระนางปารวตี พระชายาก็แปลงมาในรูปของเมียของนายพรานป่า ทั้งคู่มายังยอดเขาบริเวณนครอินทรขีล และเมื่อเสด็จลงมา ป่าทั้งผืนในอาณาบริเวณนั้นก็เงียบกริบ ราวกับไม่มีสิ่งมีชีวิตหลงเหลืออยู่แม้แต่ชีวิตเดียว ในเวลาเดียวกันนั้นเอง มีรากษาต้นหนึ่งชื่อว่ามุกกะ ได้แปลงร่างเป็นหมูป่า หมายจะทำร้ายอรชุน เมื่ออรชุนเห็นหมูป่าตรงเข้ามาจะทำร้าย ก็หยิบคันธนูคานทีวะขึ้นมา แล้วพูดขึ้นว่า เจ้าหมูป่า เจ้ามารบกวนการบำเพ็ญตบะของข้า ดูท่าทางเจ้าสงสัยอยากให้ข้าไปอยู่กับพระยม แต่ข้าจะส่งเจ้าไปอยู่กับพระยมแทน ในระหว่างที่พูด อรชุนก็พาดลูกศรและพร้อมจะยิงหมูป่า ในวินาทีนั้นนั่นเอง ที่พระสังกรในรูปโฉมของพรานป่าปรากฏตัวขึ้น ขัดขวางและพูดขึ้นว่า หยุดนะ หมูป่านั่นเป็นของของข้า ข้าตามมาฆ่ามัน เจ้าไม่มีสิทธิ์ที่จะฆ่ามัน หยุดนะ แต่อรชุนไม่สนใจคำพูดของพรานป่าที่เข้ามาขัดขวางแม้แต่น้อย อรชุนปล่อยลูกธนูออกไป และพุ่งตรงเสียบเข้าไปที่ตัวหมูป่า ซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกับที่พรานป่าปล่อยลูกธนูเข้าสู่บริเวณซี่ขวาของลำตัวหมูป่าด้วย เมื่อลูกธนูสองลูกของอรชุนและพรานป่าชำแรกเข้าไปในตัวของหมูป่า ดูราวกับว่าสายฟ้าสองสายกำลังผ่านลงไปที่ยอดของภูเขาที่เดียวกัน หมูป่าล้มตายลงในทันที และเปลี่ยนร่างกลายเป็นรากสัตว์ตามเดิม ในขณะที่วิญญาณของรากสัตว์มูกะก็ค่อยๆลอยออกจากซากของหมูป่าที่เสียชีวิตลง อรชุนหันไปมองพรานป่า ซึ่งมีผู้หญิงติดตามมาด้วย และยิ่งให้แปลกใจเป็นอันมาก เมื่อเห็นว่าการปรากฏตัวของสองผัวเมียพรานป่าคู่นี้ทำให้ภูเขาทั้งลูกเปล่งประกายเหมือนมีรัศมีอันเจิดจ้า อรชุนถามพรานป่าว่า เจ้าเป็นใครกันแน่ ดูท่าแล้วเจ้าไม่กลัวสัตว์ป่าที่อาศัยอยู่ในเชิงเขาแห่งนี้แม้แต่น้อย แถมเจ้ายังพาเมียมาเดินป่าด้วย เจ้ารู้หรือเปล่าว่าบริเวณนี้เป็นอันตรายต่อสตรีมาก แม้แต่บรษก็ยังเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยอันตรายด้วยเช่นกัน ข้าดูแล้วเจ้าเหมือนกับพรานป่า แต่ก็น่าแปลกที่เจ้าดูเหมือนจะไม่รู้กฎของการล่าสัตว์แม้แต่น้อย เจ้าก็เห็นว่าเจ้าหมูป่าตัวนี้กำลังจะโจมตีข้า และข้าเองก็กำลังเล็งธนู มุ่งหมายจะสังหารเจ้าหมูป่าที่จะมาทำร้ายข้าอยู่ แต่เจ้าก็ยังยิงลูกธนูใส่เจ้าหมูป่าตัวนี้ด้วย เจ้าไม่มีสิทธิที่จะทำเช่นนั้น เจ้าเห็นไหม ตอนนี้เจ้ารากสัตว์ที่แปลงเป็นหมูป่าถูกฉีกออกเป็นสองท่อน ราวกับบิดาที่ถูกลูกชายสองคนแย่งกันจนร่างฉีกออกเป็นครึ่งๆ เจ้าละเมิดกฎการล่าสัตว์ในป่าอย่างร้ายแรง ข้าไม่พอใจกับการกระทำของเจ้ามาก ข้าจะฆ่าเจ้าให้ตายตามหมูป่าไปเสียด้วย พอพูดจบ อรชุนที่กำลังโกรธ ก็หยิบคันธนูพาดลูกศร เตรียมปล่อยลูกศรพร้อมสู้กับพรานป่าแบบตัวต่อตัว แต่การกลายเป็นว่าพรานป่าไม่ได้โกรธอะไรอรชุน แต่ตรงกันข้ามกลับยิ้มอย่างเยือกเย็น ก่อนจะพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงอันนุ่มนวลผิดกับพรานป่าทั่วไปว่า ข้าเองก็เล็งเจ้าหมูป่าตัวนี้อยู่ก่อน เจ้าหมูป่าตัวนี้เป็นของข้าไปเรียบร้อยแล้ว แม้ว่ามันจะมุ่งตรงไปหาเจ้า แต่มันก็ตายด้วยน้ำมือของข้า ด้วยลูกศรของข้า เจ้าหนุ่มน้อย เจ้าเข้ามาเลือกเอง เจ้าเป็นพวกขี้โกง แถมยังวางทางเป็นคนกล้าหาญ แต่ข้าจะบอกให้ เจ้าไม่มีทางฆ่าข้าอย่างที่เจ้าลั่นวาจาออกมาหรอก แถมจะว่ากันตามจริงแล้ว ชีวิตของเจ้าตกอยู่ในอันตรายเสียด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นเจ้าหมูป่าตัวนี้ต้องเป็นของข้า แถมลูกศรของเจ้าที่ยิงออกมาก็ยังมาโดนลูกศรของข้าด้วย ถ้าหากเจ้าเป็นบุรุษพอ ถ้าหากเจ้ามีความกล้าพอ เจ้าลองถอนลูกธนูของเจ้าที่ตั้งอยู่ในลูกธนูของข้าให้ดูหน่อยสิ ในระหว่างที่พูดดำเหนือรชุน พรานป่าก็มีท่าทางสบายๆและยิ้มอยู่ตลอดเวลา อรชุนยิ่งหัวเสียหนักกับท่าทีของพรานป่าที่มาท้าทาย ไม่แต่เพียงเท่านั้น อรชุนยังรู้สึกรำคาญที่ถูกคนภายนอกมารบกวนการบำเพ็ญตบะด้วย แต่อรชุนก็รู้สึกทึ่งกับคำพูดของพรานป่า และยินดีที่จะสู้กับพรานป่าที่มาท้าทายเช่นกัน อรชุนปล่อยลูกธนูของตนเข้าใส่คู่ต่อสู้แต่ละดอกเหมือนกับอสรพิษ และบัดนี้รอบๆตัวพรานป่าที่มาท้าอรชุนสู้กัน ก็ครอบคลุมไปด้วยหาลูกธนูจนมองไม่เห็นตัว แต่พรานป่าก็ยังยิ้มอย่างสบายใจ และ จัดการกับหาธนูที่ครอบคลุมอยู่โดยรอบราวกับเป็นแค่แพรไหมที่อ่อนนุ่ม แต่อรชุนก็ยังยิงธนูเข้าใส่อย่างไม่หยุดยั้ง แต่ดูเหมือนพรานป่าจะไม่สะทกสถานหรือหวาดวิตกแต่อย่างใด มีแต่รอยยิ้มบนใบหน้าที่ยิ่งเวลาผ่านไปก็ยิ่งสดใสมากขึ้นตามลำดับ คนที่มึนงงกับสิ่งที่เกิดขึ้นกลับเป็นอรชุน เพราะพรานป่าผู้นี้ไม่ได้รับอันตรายจากลูกธนูของตนแม้แต่น้อยนิด อรชุนพูดกับตัวเองว่า เจ้าพรานป่าคนนี้หล่อเหลาผิดปกติ แถมยังดูอ่อนเยาว์เหมือนกับยอดเขาหิมาลัย ดูท่ามันต่างจากพรานป่าทั่วไป บางทีนี่อาจจะเป็นพระผู้เป็นเจ้าบนสวรรค์ที่ชอบการต่อสู้ก็เป็นได้ แต่ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามที เจ้านี่ถือว่าเป็นคู่ต่อสู้ที่รับมือยากคนหนึ่ง และดีเหมือนกันที่ได้ลองสู้กับมัน เมื่อยิงลูกศรปกติไม่ได้ อรชุนก็คิดอ่านจะใช้ลูกศรที่มีมนต์วิเศษแทน เพราะเท่าที่มาลูกศรที่อรชุนปล่อยออกไปนั้น เพียงแค่สะกิดผิวหนังพรานป่าเท่านั้น ไม่สามารถสร้างความเจ็บปวดได้แม้แต่น้อย พรานป่ายืนหยัดอย่างสบาย ไม่ต่างจากภูเขาที่ยืนตระหง่านต้านพายุทุกอย่างนิ่งไม่ไหวติง ในระหว่างที่กำลังสู้กันอยู่ ทันใดนั้นอรชุนก็ตกใจเมื่อพบว่าลูกศรในแหกธนู เดียวกับอาวุธอื่นๆของอรชุน อรชุนหันไปกระชากต้ ไม้ที่อยู่ใกล้ๆตัว ใช้เป็นอาวุธก็ไม่ได้ผลอีก แม้จะเปลี่ยนไปใช้ก้อนหินทุ่มใส่ก็ไม่ได้ผล ในเวลาเพียงชั่วครู่เดียว อรชุนใช้อาวุธและเครื่องมือทุกอย่างที่สามารถทำเป็นอาวุธเข้าจู่โจมพรานป่า แต่ทั้งหมดได้ไม่ทำให้พรานป่าเป็นอะไรแม้แต่น้อย ตรงกันข้ามยังยิ้มรับการโจมตีของอรชุนเหมือนเดิม อรชุนซึ่งทำอะไรพรานป่าไม่ได้ จึงทำให้มาสู้กันตัวต่อตัวโดยไม่ใช้อาวุธ จากนั้นทั้งสองคนก็สู้กันใหม่ และใช้มือที่แข็งแกร่งประดุจเหล็กเข้าห้ำหั่นกัน พรานป่าทุบอรชุน ในขณะที่อรชุนก็ทุบใส่พรานป่า แม้ว่าจะเป็นการต่อสู้ด้วยสองมือ แต่ก็น่ากลัว พรานป่าดูเหมือนจะไม่ยี่หระต่ออรชุน ในขณะที่อรชุนก็รู้สึกว่าพรานป่าคนนี้มีพละกำลังมากกว่าที่ตนคิดเอาไว้มาก สู้กันไปมาอรชุนก็เริ่มรู้สึกเหนื่อยอ่อน หมดเรี่ยวหมดแรงแทบจะเป็นลม และยิ่งโกรธพรานป่ามากขึ้นไปอีก อรชุนในยามนี้ผิดหวังกับตัวเองมาก เมื่อคิดว่าพรานป่าธรรมดา แต่กลับต่อสู้ได้เกรี้ยวกราดกว่าตนเสียอีก แต่อรชุนก็จำใจต้องต่อสู้ต่อไป แต่ว่าในตอนท้ายอรชุนเริ่มรู้สึกหมดแรงและหมดสติไปในที่สุด หลังจากนั้นอรชุนก็ฟื้นคืนสติแล้วกลับมาสู้ใหม่ แม้จะพยายามเท่าไรอรชุนก็ไม่สามารถรวบรวมพละกำลังต่อสู้ได้ บนเนื้อตัวของอรชุนณตอนนี้มีแต่คราบเลือดที่ไหลออกมาจากบาดแผลหลายต่อหลายแห่งบนเนื้อตัว อรชุนในเวลานี้หมดหนทางจริงๆ ในที่สุด อรชุนก็สวดมนต์อ้อนวอน ให้พระสังกรที่ตัวเองบำเพ็ญตบะอย่างยิ่งยวด ให้มาช่วยอรชุนทำพวงมาลัย จากดอกไม้ป่าที่อยู่ในบริเวณนั้น และปั้นดินเป็นรูปศิวลึง อันเปรียบเสมือนตัวแทนของพระสังกร และนำพวงมาลัยไปวางบนศิวลึง ก่อนจะหลับตาบริกรรมนึกถึงพระสังกร อรชุนสวดอ้อนวอนขอให้พระสังกรมาช่วยตน เมื่ออรชุนลืมตาขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ก็พบว่าพวงมาลัยที่วางอยู่บนศิวลึงหายไป อรชุนตกใจมาก เพราะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น และเมื่อหันไปมองที่พรานป่า ก็ปรากฏว่าบัดนี้พวงมาลัยบูชาของตนกลับไปอยู่บนหัวของพรานป่า เมื่อเป็นเช่นนั้น อรชุนก็รู้ได้ในทันทีว่าเกิดอะไรขึ้น อรชุนก้มลงกราบแทบเท้าพรานป่า น้ำตาไหลออกมาด้วยความปีติ อรชุนใช้น้ำตาล้างเท้าพรานป่า เพราะรู้แล้วว่าพรานป่าผู้นี้ไม่ใช่ใคร แต่เป็นพระสังกรที่ตัวเองบูชามาโดยตลอดนั่นเอง พระสังกรก็ยิ้มกับอรชุนอย่างอ่อนหวาน ก่อนจะตรัสว่า อรชุน ข้าพอใจเจ้ามาก เจ้าเป็นคนกล้าหาญมาก ความชำนิชำนาญในการใช้อาวุธของเจ้า โดดเด่นเป็นพิเศษ ในโลกนี้คงไม่มีใครมาเทียบเคียงกับเจ้าได้ ข้าเห็นความเป็นวรรณกษัตริย์นักรบในตัวเจ้า เจ้าจะไม่มีวันถูกใครโค่นล้มลงได้ เจ้ามีความกล้าหาญพอๆกับข้า ข้าดีใจที่จะประทานพรให้กับเจ้า ต่อไปเจ้าจะเอาชนะศัตรูทุกคนในสงคราม อรชุนก้มกราบลงแทบเท้าพระสังกรอีกครั้ง พร้อมกับขอให้ทรงโปรดประทานอภัยต่อสิ่งที่ตัวเองล่วงเกิน พระสังกรใช้พระหัตถ์ดึงตัวอรชุนขึ้นมา และถามอรชุนว่าต้องการอะไร อรชุนรีบตอบในทันทีว่า ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า ผู้ทรงประเสริฐในทุกๆทาง ข้าขอให้พระองค์ประทานอาวุธวิเศษประจำตัวของพระองค์ คือปาสุปัตและข้าขอให้พระองค์เมตตาข้าเป็นพิเศษ โดยการเปิดเผยรูปโฉมที่แท้จริงของพระองค์ให้ข้าได้ชื่นชม พระสังกรยิ้มและตอบกลับว่า ข้ายินดีทำตามคำขอของเจ้า ข้าจะมอบอาวุธวิเศษคือปาสุปัตของข้าให้กับเจ้า ที่ข้าปลอมตัวเป็นพรานป่ามา ก็เพื่อตรวจสอบดูว่าเจ้าเหมาะสมกับการได้อาวุธวิเศษนี้หรือเปล่า ข้าพอใจและคิดว่าเจ้าหมสมพล เพราะถ้าหากเจ้าไม่หมสมพลหรือไม่ดีพอ แต่ได้อาวุธวิเศษนี้ไป ก็เป็นเรื่องผิดพลาดใหญ่หลวง เพราะถ้าหากอาวุธวิเศษนี้ไปตก เมื่อพูดจบ พระสังกรและพระนางปารวตีก็ปรากฏโฉมที่แท้จริงให้อรชุนเห็นต่อหน้า หลังจากนั้นก็ประทานปาชปัตให้กับอรชุน และได้สอนถึงวิธีการเรียกอาวุธอันร้ายกาจนี้ออกมาใช้ และวิธีเก็บเมื่อไม่ต้องการใช้ อรชุนรับประทานพรอาวุธวิเศษด้วยความดีใจเป็นล้นพ้น และเต็มไปด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตน เมื่ออรชุนได้รับประทานอาวุธวิเศษปาชปัตทั้งโลกและสวรรค์ต่างก็ยินดีกับอรชุนไปด้วย พระสังกรตรัสในตอนท้ายว่า พระอินทร์พระบิดาของเจ้ากำลังรอเจ้าอยู่ ดูเหมือนว่าจะเตรียมการอะไรให้เจ้าในสวรรค์ เมื่อพระสังกรตรัสจบก็หายตัวไป ภูเขาเหนือนครอินทรขีลซึ่งก่อนหน้าปรากฏเป็นแสงเรืองรอง เปล่งรัศมีสีทองไปทางยอดเขา ก็กลับคืนสู่สภาวะปกติอีกครั้งหนึ่ง